วันนี้มาถึงค่ำค่ะ พอดีติดธุระงานศพด้วย ก็เลย แล้วก็ไปส่งของด้วยค่ะ ก็เลยค่ำ มาถึงก็รีบ เตรียมตัวอาบน้ำ ข้าวก็ซื้อสำเร็จรูปค่ะวันนี้ มาสาย ก็เลยต้องรีบมาค่ะ มาถึงก็มืดค่ำดึกดื่นเลยค่ะ ทุ่มเกือบสองทุ่มเลยค่ะ ทีนี้ก็พี่นายก็เลยรีบ ลงไปดูไปตรวจไปเดินดูค่ะ ว่ามีช้างผู้ใหญ่มาไหม เจ้าสองตัวก็มาด้วยค่ะ ก็ไปเปิดไฟหมุนไว้ค่ะ รจนาก็ขึ้นมาเอาของขึ้นมาค่ะ เจ้าสองตัวก็จะเดินตามไปตลอดไปไหนก็ไปด้วย นอนเล่นขี้ดินทรายแล้วนั่น เอ้ยเบิ่งว่าขามีแต่ขี้ดิน เปิดไฟหมุนไว้ดวงเดียวติ
เสียงอิหยัง
เสียงหยังหมาบ่
มา เสียงหมาเฮ็ดหยัง อยู่ทางใด ไปทางล่าง
แม่นบ่ แม่นอีตุ้ยบ่
เสียงเฮ็ดหยังเสียงเก่า
เกาเกาแล้วถูกกะลังบ่
บ่ อ๋อ เก่า
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้มุมใหม่ค่ะ เพราะว่ารจนาลืมขากล้องอีกแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้มาดึกก็เลยเตรียมข้าวเตรียมของมา มาไม่ครบเลย เลยลืมขากล้องสำคัญ
วันนี้ไป ทำธุระหลายอย่างครับ
<laughs> ค่ะรจนา
ก็เลยชุลมุนกันเลย
ใช่ ก็เลยเตรียมของเตรียมอะไรไม่ทัน ถ้าไม่มีขากล้องมันก็จะลำบากนิดนึง
นี่ครับเดี๋ยวผมจะเป็นขากล้องให้ <laughs>
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับพี่นายหาข้าวกินก่อนค่ะ
เอ้าแล้วว่าทำกับข้าว
บ่ได้เฮ็ดก็ยังว่าเอาสำเร็จรูปมา
เอาพอได้เฮ็ดเลย อ๋อสำเร็จรูป
อืม
อ่ะโอเคหากับข้าวลงกิน ป๋าได้ยังนั่น
ปลา ปลานิล
โอ้โห ของตลาด เมียงเด้
อืม
โอ้โดนโดนบ่ได้กินโดนอะไรนี่เมียง
อืม
จัดเต็มเลย โอ้ ถ้าใส่ซองสองถุงน่ะก็จะเต็มถ้วยพอดี
เป็นจั่งใด
วันนี้มีขากล้องจำเป็นครับ <laughs> ก็จะเอาแก้วมา มา
จริง
ทั้งสองทั้งสองทางเอามาพิงเอาไว้ โอ้ลำบากจริงๆเลยไม่มีขากล้อง ไม่เหมือนกล้อง GoPro เนาะรจนาใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายถ้าเป็นกล้อง GoPro เราจะเอาไปหนีบใส่ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวแบ่ง ปลาแบ่งเนี่ยด้วยนะเมี่ยงปลาเผา เส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนครับ คนแก่คนเฒ่าพาทำเราก็ต้องทำตามครับ ไปตรงไหนก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เราก็ไม่เคยมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเลยเนาะ เราเคารพสถานที่ ก็มีแต่สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาเรา มาครับทุกท่านกินข้าวแล้วก็เมี่ยงปลาเผาด้วยกันครับ
ข้าวกับเมี่ยงปลาเผา
โอ้เมี่ยงเตะเอิ้นเมี่ยงปลาเผา
มาจ้า กินข้าวแลงนำกัน
จะดื้อก็จะตึงกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
ให้กินให้กินตั้งแต่มาถึงเนี่ย
อ๋อทายอิหยัง
เอา เกิดรจนาดูแลสุขภาพร่างกาย
ล้างหน้าแปรงฟัน
แบบไหน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าอาบน้ำมาแล้ว แล้วมากินข้าวเสร็จ ก็ล้างหน้าแปรงฟัน เตรียมตัวพักผ่อน
ทาอะไรนะ
ทามอยส์เจอไรเซอร์
ก่อนนอน
อืม
ต้องดูแลสุขภาพ
โอ้ย โอ้ยเย็นดี
เมื่อกี้ฝนตกปรอยๆแล้วก็หยุดอีกละ
อ้าวไอ้นาย <laughs> ขึ้นไปนั่งหยังอยู่เทิงหั้น
นั่งเบิ่งสัญญาณโทรศัพท์
อ๋อ มันมีอยู่บ่
บ่ มีแหน่บ่มีแหน่
<laughs> ขึ้นไปหาคืนอยู่ข้างเทิงเชียว
เออ
หลายคนถามหาหางต้นข่อยเป็นจั่งใดแหน่
ไอ้ต้นข่อยก็ ไอ้หลังคามันเริ่ม เริ่มรั่วแล้วฝนตกมามันรั่ว
หลังคามันผุแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่ครับ
แต่ว่าพื้นยังยังพอใช้ได้อยู่ แต่ก็ต้องซ่อมแซมใหม่ค่ะ ถ้าขึ้นไปนอนเพราะว่า
ซ่อมแซมใหม่
ไม้ที่มัน
มันมันโยก
ไม่ใช่ไม้ยูคามันผุ
มันเลยทำให้ ทำให้หลัง หลังคาเป็นรู ช่วงลมพัดน่ะมันโยก
ไม้พื้นก็เริ่มผุผุแล้วค่ะ ไอ้ที่เป็นต้นต้นข่อยใช้ต้นข่อยทำแผ่นพื้น
เออที่เป็นกิ่งข่อยเอากิ่งข่อยมาทำไม้พื้นน่ะผุแล้วเพราะว่ามอดมันเจาะ
ผุแล้ว ก็คือขึ้นไปนอนไม่ได้นะคะ มีคนถามหาอยู่ ขึ้นไปนอนไม่ได้
แต่ว่า ไม้ยูคาเนี่ยไม่เป็นไร มันไม่มีมอดเจาะแต่ว่าไอ้ ต้นข่อยเนี่ย เราเอามาทำ ไม้พื้นเนาะ มอดเจาะเยอะเลย
เดี๋ยวไว้ซ่อมแซมเสร็จก่อนค่ะ ถึงจะขึ้นไปนอนได้
อันนี้มานั่งอยู่บนไอ้ไม้ยูคาด้วยนี่ ไม้ยูคาแต่ที่ทางนู้นเป็นไม้ไอ้ตรงนี้
อ่า
ที่ไปทาง
เออ เห็นอยู่มันผุเบิดแล้ว
เป็นไม้ ฮะ
มันผุเบิดแล้วแนมเห็นอยู่นั่น
เออมันไม่ได้ผุเพราะว่าฝนตกแดดออก แต่มันโดนมอดเจาะ
รอซ่อมแซมก่อน
อืม
รจนาก็เตรียมปูที่นอนแล้วค่ะ
ไปมาไปทางใด
อืม เล่นเล่นอยู่นี่
เออขึ้นไปทางใดไกล
เดี๋ยวรจนากางมุ้งก่อนค่ะ ฝนก็ลิ่นลิ่น
ในเวลารจนานอนแล้วครับ
โอ้ย
<laughs>
อาว่าแต่อูนอนเจ้าของพอแต่หันหลังก็นอนคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยกว่าสินอนหลับ ได้ยินแต่เสียงโกนก่อนแล้ว ยังบ่ทันหลับเลยก็นอนโกนแล้ว
เดี๋ยวสินอนหลับอิหยัง ไอ้นายน่ะว่าแต่หัวถึงหมอนก็หลับเลยแหละ
ช่วงนี้ช้างพ่อใหญ่ น่าจะได้กลิ่นเจ้าสองตัวนั่นแหละไม่กล้ามาใกล้เลย
วิ่งรอบ
เออ
สวน
ช้างพ่อใหญ่เขาไม่ได้กลัวหรอกครับแต่ว่าเขารำคาญ เขารำคาญหมาก็เห็นคลิปหลายๆคลิปเนาะที่ ช้าง เข้าชุมชนหรือว่าเข้าหมู่บ้านเนาะโดนหมาไล่อย่างนี้เนาะเขาวิ่งหนีแบบโอ้โหแบบฝุ่นฟุ้งเลย <laughs> ฝุ่นอยู่หลังเขานี่ บางตัวเขาก็กลัวแหละกลัวหมา เขารำคาญหมาหลายตัวเนาะรุมซ้ายรุมขวา วนไปวนมาเพราะว่าเขาหันตัวยากอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม เขาหมุนตัวยากหมาก็วิ่งวนซ้ายวนขวาอย่างนั้นน่ะเขาก็ระแวง นี่แหละที่เขาไม่ชอบหมา พอได้กลิ่นปุ๊บเขาไม่อยาก ไม่อยากเข้าใกล้ <laughs> อืมแล้วเขารำคาญเสียงเห่าด้วยแหละเสียงหมาเห่า
ก็ไม่ชอบอะไรหนวกหู
ยิ่งทางกระท่อมของอาจารย์คิงนะอาจารย์คิงแกจะมีหมา แต่ก่อนแกไม่ได้เลี้ยงหมาเนาะช้างพ่อใหญ่ก็จะไปวนแถวๆกระท่อมแกเนาะไปกินกล้วยกินอ้อย ทุกวันนี้แกเลี้ยงหมาอยู่สามตัวสี่ตัว แกว่าไม่ต้องไปนอนเฝ้าเลย เอาข้าวไปให้หมาตอนเช้าตอนเย็นแค่นั้นแหละ หมาเขาจะเฝ้าแทนเลย ช้างพ่อใหญ่ไม่ไปใกล้เลยกระท่อมของอาจารย์คิง แกปล่อยได้เลยแต่ก่อนนี่ปล่อยไม่ได้เลย ช้างพ่อใหญ่จะไปหากินกล้วยกินอ้อย
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไง รจนาก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ ตั้งแต่มีรปภสองตัว ทหารเสือ
อืม
<laughs> ทหารสองตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นพ่อใหญ่เลยค่ะ
ก็แค่รอฟังเสียงเจ้าสองตัวนี้มันส่งสัญญาณแค่นั้นเอง
ใช่
ถ้าเจอช้างพ่อใหญ่มาเขาจะส่งเสียง <laughs>
อยู่ไกลแค่ไหนเขาก็เห็นค่ะ
เขาได้กลิ่น
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดี
อยู่ข้างล่างนู่นครับ อีกตัวหนึ่ง
มันหนักหน่อยไป
วันนั้นก็ขึ้นมาบนกระท่อม อยู่ได้สักครึ่งคืนนี่แหละ
เที่ยงคืน
เสียงร้องอยากลงกระท่อมต้องอุ้มลงกระท่อมกลางดึกอีกโอ้ อยู่ได้ประมาณสักกี่ชั่วโมงครับตอนนั้นที่พาขึ้นมา
ห้าทุ่มครึ่ง
เออ
อืมเขานอนอยู่ตรงพักบันไดค่ะ
วิ่งไปทั่ว
เพราะว่าเอากล่องใหญ่มาปูตรงพักบันไดให้เขาก็ขึ้นนอนกันสองตัวพอดีเลย นอนข้างบนอยู่ค่ะ ไม่ได้นอนกับพื้นดินค่ะ
อืมไฟเราก็เปิดไว้ครับเปิดไว้ดวงนี้เนาะหลอดหนึ่งให้มันสว่างไปฝั่งนู้น แล้วก็จะมีอีกดวงหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นครับนั่นเปิดเอาไว้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ส่วนไฟตัวนี้ครับอยู่ข้างบนนี้ผมต้องปิดครับ มันก็มีความสว่างอยู่ครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยว ผมกับรจนาก็ขอตัวพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงเจ้าดื้อกับจุ้ยนุ้ยแหละ ว่าถ้าช้างพ่อใหญ่มาเขาจะส่งเสียงแบบไหน
คืนนี้จะ คืนนี้ คืนนี้
วันนี้แปลกไม่ค่อยออกนี้กระท่อมเลย อยู่แถวๆกระท่อม วันนั้นนี่เขาไปนานเขาวิ่งไปตอนเรานั่งกินข้าวเนาะเมื่อคลิปก่อน
ที่เจอนิ่มมาแล้ว
วิ่งไปถึงนู่นวิ่งเข้าไปไกลๆ พอแป๊บหนึ่งนั่งกินข้าวได้ไม่กี่คำเองได้ยินเสียง เห่าอยู่ตรงนี้เอง ผมก็วิ่งลงไปดูอ้าวไปเจอตัวนิ่ม ก็โชคดีครับที่เขาไม่กัดไม่ทำร้ายตัวนิ่มเนาะ ใช้จมูกเอาจมูกดุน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 เล่นเหมือนเขาจะหยอกเล่นแล้วก็เห่า ก็โชคดีครับที่ เอาไปปล่อยแล้ว
ถ้าเจอเหม็นนี่เขาก็สิสลัดขนใส่ปักจมูกแล้ว
เจ้าหน้าที่เอาไปปล่อยแล้ว ใช่ถ้าเจอเม่นนี่เจอเม่นเข้าใกล้ตัวเม่นไม่ได้เลย ตัวเม่นเขาจะมีขนแหลมเป็ดเลย
อืม
โอเคครับ <laughs> ยังไงค่ำคืนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนค่ะ ดื้อเห็นช้างแหละ
บ่มาดอก
วิ่งมาเลยค่ะ ร้องเห่า เออ พี่นายก็เลยไปยืนฟังเสียงดู ไปส่องดูไม่เห็นค่ะ ก็ได้ยินเสียง รูดไม้ไผ่อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ ได้ยินเสียงทำจมูกด้วย
กินกินไม้ไผ่อยู่ในป่าไผ่บ่
อืม
อืมกินคักเลย
อา กินอย่างแห้งเลย อุ๊ย ได้กินเมื่อกี้นี่แหละ
มีทั้งผีทั้งทั้งผุนน้ำทั้งผีนะ บ่มาตัวเดียวหรอก
ดื้อวิ่งมาฟ้องใหญ่เลยค่ะ ถ้าเห็นช้างในพฤติกรรมเขาจะแบบนี้เลย <chuckles>
วิ่งหนีมาเลย
<chuckles> ทุกรอบเลยค่ะ เห็นช้างแล้วพฤติกรรมจะเป็นแบบนี้จะไม่กล้า จะกลัว แล้วก็จะแบบคล้าย ๆ แบบฟ้องเรา เหมือนจะเรียกไปไล่อะเนาะ
อืมถ้าเราลงไปปุ๊บจะวิ่งออกหน้าเราเลย
อา
ถ้าเราลงไปเนี่ย
จะมาวิ่งมา
มันจะพาเราไปไล่นี่แหละ
ใช่ เหมือนว่าวิ่งมาบอกเรา มาเห่า บอก พอเราลงไปปุ๊บนี่ วิ่งออกหน้าแล้วก็มองเรา ให้เราตาม อย่างเงี้ยเนาะ
อืม <laughs> ดี สงสัยจะเดินมาตามทางนั่นแหละ
อืม
สองตัวนี้ก็วิ่งไปก็น่าจะไปเจอแล้ววิ่งกลับมาคืน
ก็รอยเท้าเขาอยู่ตามทางประจำล่ะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนาขอตัวนอนต่อก่อนค่ะ
อืม เสียงจุดแล้วครับฝั่งทางนู้น อันนี้ก็เป็นเสียงนกชนิดหนึ่งครับ ที่ออกหากินกลางคืน ผมได้ดู คลิปคลิปหนึ่งของช่องช่องหนึ่งครับ ซึ่งได้ยินเสียงนกชนิดนี้นี่ ว่าเป็นเสียงนกผีครับ หรือว่าเป็นเสียงผีกองกอย <laughs> เสียงร้องแบบนี้แหละครับ ก็เป็นเสียงนกนะครับ เป็นเสียงนกชนิดหนึ่งที่หากินกลางคืน ที่แรกผมก็เข้าใจผิดครับว่าเป็นเสียงบ่าง ก็ร้องอยู่ฝั่งทางนู้นครับ แถวแถวห้าง ห้างของตะแกะครับ ร้องอยู่ข้างๆป่า อย่างดี
อ่าคดี สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เหมือนจะอากาศครึ้มๆแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้อากาศครึ้มเนาะ
ครึ้ม แต่กระแดดออก อยู่ฝั่งพูนแต่ว่าทางเฮาจังซี่มัน ครึ้มไปเลย
พี่นายเตรียมตัวฉีดยามันค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ ได้ฉีดยามันสักเป้แล้วค่อยกลับบ้าน ร้อยกินตอนแจ้งโอ้ ไอ้ลูกขึ้นมาเบิ่งตลอดเลยดิ มาซองเบิ่งตลอดเลย มันขึ้นมาร้อยมาร้อยตอนแจ้ง เบิ่งประมาณตีสามรอบสุดท้ายใช่เบิ่งตีสามตีสามสี่สิบ
อืม
แล้วก็นอนเลย แหมมารับตอนแจ้ง ยังมาคิดว่าจะยังมาแต่พุ่นเอา มือตื้อ
บ่มืด นี่เด็ <laughs> ไม่มืดค่ะ ไม่มืด ถ้าเราหันหน้ามากล้องเขาก็จะจับความสว่าง โอเคค่ะ วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ วันนี้รจนากับพี่นายต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ ลมแฮงแถมมาเนี่ย อ่ารอกลับบ้านแล้วอ่าเรากลับบ้านแล้วนะ ไหนตุ้ยนุ้ยไปไหนลูกอือ อือเอ๊ะ
กระโดดขึ้นฮึบอ่ะขึ้นก่อนฮึบฮึบเออ้
โอ เก่งจังเลย
มาดื้อมา
ไป
ดื้อมาเร็ว มาขึ้นฮึบคิดได้แค่นั้นละ หนึ่งสองสาม ไปออกไป
เออ นี่นี่นี่